ลูกโป่งใส โอ้ อยู่โทรศัพท์ เดี๋ยวฮอดเฮือนจั่งเบิ่งเนาะ ฮอดเฮือนจั่งเบิ่ง เบิ่งเครื่องคิดเลขไป ข้างหัว ก้ม ก้มอีก ย่างมาอีก ย่างมา เงยขึ้น ไปหาแม่พวง
สวยค่ะ ดอกไม้สวยค่ะ สวยไหม
สวยมากๆ เลย
สวยมากๆ เลย อ่ะ birthday นะอ้นก่อน
Birthday
Birthday ครับ บอกอ้นก่อน birthday
ขึ้นแล้ว ขวัญข้าว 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 Merry Christmas ค่ะ Merry Christmas ค่ะ ถึกตุ่ม โคโยตี้ ถังปูน อย่านั่งลูก One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10 เยี่ยมมากๆ
เยี่ยมมากเลย
เยี่ยมมาก
เยี่ยมมากเลยเนี่ย วันนี้
เยี่ยมมากเลย
เยี่ยมมากเลยค่ะ บาย โอ้ย ซ้อนสองบัดนี้ ซ้อนสอง ไอ้บีมกับขวัญข้าว แกะได้
ผู้ใดมี
แม่แกะได้เสย
ที่บ่ทันได้มีกระดาษเขียนปีน้อย
แกะแล้ว
แกะแล้วแล้ว
แกะอีก แกะอีก แกะอีกดูนะ
ขวัญข้าวเฮ็ดหยัง ถอดเกิบไว้บ่
เขาบ่อยาก
ท่องหยัง ABC บ่ จ้า จ้า A อ่ะ เริ่ม A อ่ะ เริ่ม A A B C เออ บ่ได้ อ๋อ บ่ฮอด W หรอกนี่ สิ baby shark จืดจืดดึดจืดจืดดึดอยู่หั่นล่ะ คุณครูอยู่โรงเรียน ขวัญข้าวกำลังไปโรงเรียน เอาขวัญข้าวเว้าตัว W ให้แม่ฟังไหม
มันนับมันอยู่
W
มัน
เออ W
มัน
เป็นหยังก็บอกดับมันมัน <laughs> มายามไหนก็แล่นใส่แต่น้องแพะ ห่านเห็นบ่ เมื่อบ่บาดนี้
แม่ไปเฮ็ดงานเลย
พาแม่ไปเฮ็ดงาน มันจะสวยบ่ มันสิสวยเด้เห็นบ่ขวัญข้าว
ไปอีก
เอียงก่อนขวัญข้าว ขวัญข้าว อุ้ยลูกยาก ลุงบ่กิน อ้ายบ่กิน ขวัญข้าวฟาดเรียบ
บอกว่ากินบ่ได้ยังว่าอยู่
อ่ะ โอ้อีหล่าคือแนมเห็น
ตีน ตีนดำ
ตีนดำ
ตีนดำๆต้องปัดออกอีหลาน
ไหนแม่เขากำลังมา โอ้ยผม ทรงผม นั่นคือชุดสวย บักหลามาใส่นี่ บักหลามาหากิ่งบ่
เจ้าวันนี้ฮักแม่เด้อ
ขอบคุณค่ะ กอดกันนะลูก โอ้ กราบ
เออ อีหลา กราบ มาฮักแม่ มาจุ๊บกับแม่มา
จะคว้างเขาไปผูกกัน
สาว อยากได้ไหมพี่
บ่เอา เฮ็ดเป็น เมื่อคืนนี้เฮ็ดบ่เป็น
มึงท่าเฮ็ดแอว
ได้เห็ดเผาะ ได้เห็ดเผาะ
พี่ที่ไหนแม่ที่เอาออกนี่ ไอ้จับ อีหลาจับถุงไว้ เออ ตีปากมันไว้นี่
โอ้ย เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ
เห็นบ่ จับดีๆ นะลูก เด้อ มันสิเหี่ยเด้อ
เห็ดเผาะบักหลาย
มันคันเทน่ะเฮา
เฮ้ย เหี่ย เหี่ย เหี่ย
ตกกระ
หลุด กันค่ะ มาเที่ยวงานแห่เทียนค่ะ แน่นอน โอ้ย
อีหลาเจ้าตัวไหน
เดี๋ยวค่อยไปลงเมื่อนั้นอยู่ฮะ
เหนียวไหน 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 บ่มักวุ่นวาย บ่มักวุ่นวาย
มา โอ้โห
เฮ็ดเป็นตาย้านเนี่ย
สามมื้อเท่านั้น อุ้ย โอ้ย ย่านแค่ว่าตีนอยู่ บ่เอา
อย่าไปเฮ็ดมันได้หลายเด้อ
ไอ้เค
สิเป็นกี่บาทใหญ่เด้อ นี่ ญาติมันได้ยังไง
<laughs> ป๊าด ปากลูกยักษ์ แม่นบ่ ไปไสล่ะบักสตรอเบอรี่ เบิดบ่ ลี่ เบิดบ่ลี่นั่น อุ้ย เฮ็ดแนวจั่งซั้นแม่ใหญ่หนักกว่าเก่า <laughs> อุ้ย เก่งจังเลย คุณน่ะติดปากลูก กินสองถ้วย ติดปาก หนูจะเอาตัวนี้บ่ เฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้
โอ้ย อ้าว เอาอะไร
แนมบ่ว่างเลย